มาแล้ววันนี้นี่ครับผมเห็นป้ายเยอะๆอย่างนี้นะครับ Big Sale ลดราคาโปรโมชั่นเห็นไหมคือวันเนี้ยเราได้ INFINITE มาล็อตหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าลดราคานะครับแบบล็อตเนี้ยเห็นสีอ่ะลองดูสีคุณภาพของตัวรถก่อนนะอ่ะลองดูก่อนแล้วก็ดูราคากันครับเดี๋ยวเราเข้ามาพูดสเปครถกันนี่ลองดูอ่ะสเปครถ
อันนี้คือของใหม่ป่ะเนี่ย
ของใหม่ครับของใหม่
โอ้ได้มาพิเศษ
ใช่ลองดูสีลองดูงานของเขาก่อนแล้วมาดูราคาถามว่าทำไมไม่เอาราคาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเอ้ยราคาจูงใจเราไม่เอาราคาจูงใจเราเอางาน
โอ้โห อ่า
ให้ดูงานก่อน
ของตัวรถเนี่ย จูงใจเลยอ่า
เดี๋ยวคนจะดูแต่ราคาใช่ไหมไม่ดูสเปค
ใช่ใช่ใช่อ่าเดี๋ยวดูดูละดูงานก่อนแล้วมาดูราคากันถามว่าเอ้ยราคาอย่างเงี้ยเนี่ยเฟรมดูเฟรมก่อนนะครับคาร์บอน อ่ะเฟรมเฟรมคาร์บอนครับ
อ๋อนี่เฟรมคาร์บอนนะเนี่ย
เฟรมคาร์บอนอ่าดูแฮนด์ดูแฮนด์แฮนด์ของเขาเนี่ยไม่มีสายด้านหน้านะครับ
โอ
สาย้ด้านหน้าที่มันพุ่งออกมาอย่างนี้พุ่งออกมาอย่างนี้เก็บ
ค่ะ
อ่า
เก็บเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ สายตรงนี้ตัวเฟรมไม่มีนะครับเวลาผมแขวนเนี่ยไม่เกี่ยวเฟรมนะครับตัวนี้อ่าเก็บเรียบร้อยนะครับผมผ้ามันทั้งสองสีนะครับเบาะนะครับนี่เป็นไงครับล้อเป็นไงครับสามล้อนี้สูงประมาณสามสิบมิลนะครับล้อสามสิบมิลนะครับตัวนี้อ่ะอยากรู้ราคากันแล้วแน่เลยตัวนี้เป็น Tiagra ของ Shimano นะครับสิบ speed นะครับผมถามว่าเฟรมคาร์บอนอย่างเงี้ยพี่พี่คิดว่าราคาเท่าไหร่เอ่ย พี่เอ้ยต้องดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกราคาห้ามดูครับ
โอ้
สาม up
เดามาเลย
เออ
ของของใหม่นะ
อ่า
ถ้าถ้ามือสองอ่ะประมาณสามแล้วแต่ถ้าเกิดของใหม่ผมว่าน่าจะสามสามไป
อ่า นี่คาร์บอน
ค่ะใช่สี่หมื่น
ปลายถึงสี่แหละ
สี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นใช่ไหม
ค่ะใช่
ของใหม่อาจจะใช่ของใหม่คือแบบเปิดตัวใหม่มาเลยใช่นี่เขียนอย่างนี้ทันทีครับโปรโมชั่น
อืมอืมอืมค่ะ
ลดราคานะครับตัวนี้
นี่อ่ะ นี่รีบรีบเอาเบอร์โทรมาเลย
ครับอ่ารีบเดี๋ยวลูกค้าโทรมาแล้ว
นะ
ลูกค้าโทร
ใช่
ดู
มาแล้วอ่ะ
ลูกค้าโทรมาเนี่ย
คลิปอยู่โทรมาเรียบร้อยอ่าโทรมาเรียบร้อย
เดี๋ยว โอ้โห เร็วมาก
อ่าต้องเอาราคาก่อนเลยก่อนที่จะ
อ่านี่ครับราคาเพียง
ว้ายกรี๊ด
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย
เลย
อ่า
ดูสเปคครับเฟรมคาร์บอนตะเกียบคาร์บอน
อึ้งนะอึ้ง ไทก้านะ
ชุดขับ Shimano Tiagra สิบ speed ล้ออลูมิเนียมเจ็ดร้อย
เป็นขับชิมาโน่ไทก้า
ซี นะครับนี่
ค่ะ
หมื่นสี่พันเก้าร้อย
ตัวนี้
ไม่ถึงหมื่นห้า
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แน่นอนนะครับแน่นอนครับผม
คาร์บอน
โอ
แบบพอมาเปิดคลิปก็คือเห็นโปรโมชั่นราคาพิเศษขนาดนี้ผมบอกเลยนี่เตรียมตัวต่อไปเดี๋ยวมีเด็ดๆอีกนะครับจำมันนี้ไว้นะครับศูนย์
้
แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สี่แล้วก็ถ้าสนใจคันหนึ่งนะ แอด BikeSure นะครับผมบอกเลยว่าคันเป็นเฟรมคาร์บอนราคาแบบหมื่นต้นๆหาที่จริงๆได้มาเป็นคือจำนวนเหรอครับหรือยังไงเอ่ย
รีบเลยรีบเลย คือได้มาเท่านี้ใช่ไหม จำนวนเท่านี้
จำนวนคันนี้จะมีสองคันนะครับคันนี้มีสองคันประมาณนี้
อ่า รีบรีบเลยนะรีบนะ
ใช่ใช่
แคปหน้าจอเลยแล้วรีบเลย
ใช่
รถคาร์บอนหมื่นกว่าบาท
ใช่เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อ
ค่ะ
หาไม่ได้แล้ว
ต่อไปประมาณนี้แล้วก็สำหรับพิเศษถ้าเจอเจอคลิปวิดีโอของ
ได้
Man BikeSure
อ่า
บางทีเราปั่นจักรยานอยู่เราอยากได้อะไรตัวนี้อยากได้รถตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะลดราคาไหมมันจะไงไหมเดี๋ยวแต่ละคลิปอะครับถ้าเจอช่อง Man BikeSure เนี่ย ท้ายคลิปต้นคลิปกลางคลิปเราคอยดูกันว่าจะมีแจกวันนี้เราสองคลิปบอกเลยว่า เราจะแจกรถอ่าเรียกว่าราคาพิเศษหนึ่งคันดีกว่าอ่า
ลดแล้วลดอีก
อ่าใช่ลดลดราคาพิเศษหนึ่งคันที่แบบสเปคดีๆสวยๆเดี๋ยวพี่เลือกเลย
ลดจุกจุก อ่าให้ผมเลือกนะโอ้ย
ว่าอยากจะ อ่าใช่ว่าอยากจะเอาให้ผมลดราคาคันไหนประมาณนี้เลยเอาสเปคดีๆเลย
อ่า
เอางั้นเดี๋ยวต้อง
เอางี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงไหนที่เราจะแจก
ต้องเล็งแล้วล่ะ
ดูไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้
ใช่ดู
นะอย่า
ใช่
ไปเรื่อยๆ
เพิ่งข้ามอย่าข้าม
ครับที่ที่เราลด
นะคะอย่าข้าม
อย่าข้าม
ราคาที่เราจะลดราคานะครับประมาณนี้อ่า
อย่าข้าม
โอ้นี้ Infinite คันนิ่งนะฮะ
ตัวนู้นก็คาร์บอนเรียบร้อยตัวนี้ตัวนี้ก็มีดีของมันนะครับตัวนี้ก็มีดีของมันนะครับปิดราคาก่อนนี่ถามว่าตัวนี้ดียังไงดูทรงตัวนี้เป็นทรง aero นะครับสังเกตว่าจะเว้าหลังเห็นไหมครับล้อและล้อหลังจะใกล้กับเฟรมมากนะครับเว้าหลังนี่ท่อเป็นแบบนะครับ aero พิเศษของมันก็คือชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า เต็มกรุ๊ปครับผม
โอ้โหนี่
อ่า ข้างหลัง หนึ่งศูนย์ห้า จาน หนึ่งศูนย์ห้า นะครับมือเกียร์มือเกียร์ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับใช่ครับนี่เป็นไงครับตัวเบรกนะครับตัวเบรก เอฟ เอส เอ นะครับซึ่งตัวนี้ดีกว่า หนึ่งศูนย์ห้า อีกนะตัวนี้ดีกว่า หนึ่งศูนย์ห้า อีกตัวนี้เป็นคาร์บอน
ก็คือเกรดดีกว่าหนึ่งศูนย์ห้า
ใช่ครับตัวนี้หนึ่งตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ถือว่าแบบ หนึ่งศูนย์ห้า เต็มกรุ๊ปอะพูดง่ายๆคือแบบของดีเลย
ไซส์อะไรเนี่ย
มีไซส์ S
ไซส์ S อ่านี่ไซส์ S เนาะ
แล้วก็ เอ็ก เอ็ก เอส สี่สิบสี่ กับ ห้าสิบ ประมาณนี้แต่น่าจะ
อ๋อประมาณนี้
น่าจะลองดูถ้าใครไซส์ไหนทักมาว่าได้ไหมนะครับตัวนี้เรามาดูราคากันราคาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้า เต็มกรุ๊ปนะกรุ๊ปหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักอ่าเกือบ สองหมื่น และประมาณ หมื่นแปดหมื่นห้า ตัวนี้ทั้งคัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยรถใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่รถมือสองนะ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อย โอ้โห เฉพาะชุดขับก็ฟาดเข้าไปแล้วนะเกือบ
รถใหม่ลดราคาใช่ครับ
หมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่ครับรถใหม่ลดราคาครับสองตัวนี้อ่า
โอ้โห อันนี้คือของใหม่เลยเอามาจัดพิเศษเลย
ของใหม่ครับ มาลดราคาใช่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกท้ายคลิปให้พี่เลือกเลยว่าอยากจะให้เราลดราคาคันไหนตัวสุดท้ายนะครับตัว INFINITE ตัวนี้เป็นตัวคาร์บอน
นี่คาร์บอนเลยนี่
นะครับ เฟรมคาร์บอนเห็นไหมครับอ่าตีนผีเป็น Ultegra อ่าดูข้างหน้าก่อนก็ได้ครับอ่าตัวนี้
โอ้โห
Ultegra
นี่นะฮะ
ตัวรองท็อปนะครับเนี่ย ตัวนี้รองท็อปเดี๋ยวมาดูราคากันอ่าใช่ครับเป็นรองท็อปสีดำดุๆเลย
นี่นะฮะ อันเทก้าเลยนะฮะ เฉพาะชุดขับนี้ไปเท่าไหร่แล้วสองหมื่นกว่าแล้วอันเทก้าเนี่ย
สองหมื่นกว่าใช่ครับ
กุ๊บมันเนี่ย
หากันไม่ได้แล้วดีกว่าขับพวกนี้ประมาณนี้คือสวยๆเลยนะครับเฟรมซ่อนสายเข้าไปนี่ซ่อนสายเข้าไปนะครับสีด้านสวยนะครับราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย จริงๆแล้วถ้าราคาพวกนี้
โอ้โห
ตอนนั้นต้อง สี่หมื่น ขึ้น
โอ้โห
ใช่ครับสี่หมื่น ขึ้น
อันนี้ก็คือของใหม่เหมือนกัน
ของใหม่ครับนี่มีใหม่ๆเลยพวกนี้ใหม่หมดเลยบ่งเบรกยังไม่ได้ใช้เลยครับ
โอ้ นี่ นี่นะ ลดกันจุกขนาดนี้
ใช่ครับสอง
โอ้โหมีกี่คันเนี้ยอย่างเงี้ย
ต้อง คันนี้มีคันเดียว
มีคันเดียว
ใช่ครับถ้าสนใจก็นี่ได้เลยตามนี้ศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าหนึ่งกดพอสไว้หยุดปึ๊บแล้วก็จัดการได้เลยนะครับอ่ะมาท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเรา
นี่ อืม โอ้โห แต่นี่โปรพิเศษ
ผมเพราะว่าถ้าดูคลิปแมนไปช่วยคลิปนั้นนะต้องมีลดราคาแล้วกัน
อ่า
เอาลดราคาเอ้ยมันไม่ได้ลดจริงผมเอารถดีๆเนี่ยมาลดราคาลงเลยเอาเท่าที่ผมไหวแล้วกันเดี๋ยวพี่ลองดูนะเดี๋ยวเช่นอ่ะลองไล่ดูเลยว่า อยากให้คันไหนผมลดราคา อยากให้ผมลดราคาคันไหนดีกว่า
ให้ผมเลือกเลย
ใช่ครับ อ่าลองลองเลือกเลย
เนี่ยถ้าผมจิ้มเบนชี่ก็เบนชี่ลดราคาเลย
อ่าได้ ผมลดราคาให้เลย
โอ้โหบีเอ็ม ซี ก็บี เอ็ม ซี เลย
ใช่ เอาแบบดีๆเลยอ่ะ
เอาคันเด็ดๆเลยนะคันสวยๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลองลองไล่ดู ใช่ครับ ลองไล่ดู
นี่นะ
นี่ตัวนี้ Java Binky Whip อ่าพี่ลอง
โอ้โห อ่านี่นี่ดูนะฮะ
พี่ลองไล่หาดูเลย
นี่นะฮะ
สวยๆเลย
คราวนี้ต่อไปนี้ดูคลิป
ประมาณนี้
BikeSure จะต้องมีลดราคาหนึ่งคัน
ใช่ เดี๋ยวผมต้องคิดอีก ต้องมีการบ้านอีก
เหมือนเหมือนกล่องจุ่มเลย
นะ จะอ่ากล่องสุ่มกล่องสุ่มรถสุ่ม
อ่าต้องสุ่มว่าว่านี้จะลดราคาอะไรใช่ไหมครับ
อ่าจะอยู่ที่ว่า
เออ จริง
เดี๋ยว
เอ่อคันไหนยังไงเนาะผมเล็งไว้สองคันเมื่อกี้ผมเห็นคันเนี่ย
ใช่
อ๋อบิงกี้
เนี่ย
ยังไง
เนี่ยคันเนี้ย
หรือเปล่า
ต้องต้อง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็น Java ครับผม
อุ้ย เนี่ยผมชอบแฮนด์มันไม่แน่ใจว่าเขาจะลดให้เปล่าจะจะลดให้จริงเหรอฮะถ้าถ้าเกิดผมเลือกเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรมาดูก่อน
อ่าเดี๋ยวลองลงมาดูบอกสเปคก่อนนะครับว่า
เออบอกสเปคกัน
อ่า
จะลดราคาเป็นยังไงนะครับ คันนี้เนี่ย แต่เราต้องบอกก่อนว่าที่พี่เลือกมาเนี่ยคันนี้เป็นพิเศษนะ
เห็นไหม
เชื่อไหมว่าในลาวในร้านในร้านในลาวเนี่ย
นะ
ถามว่าพิเศษยังไง ตัวเนี้ยล้อคาร์บอนแล้ว
โอ
คันเดียว้ใช่ไหมที่ล้อคาร์บอนนี่
ใช่ใช่ล้อคาร์บอนแล้วนะครับ
ตาถึงไหมตาถึงตาถึงนะตาถึง
โอ้ อุ้ยเจ๋งเลยอ่ะนี่นี่แล้วดู
นี่นะฮะ โอ้โหดุมนะฮะ
นี่ดูดู
นี่ล้อคาร์บอนแล้วนะครับ
ว้า
ตัวล้อเนาะคาร์บอน
ใช่ครับอ่ะเรามาดูสเปคคันนี้กันดีกว่าล้อคาร์บอนแล้ว ตัวนี้แฮนด์ integrate ไม่มีสายไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ใช่เนี่ย
คาร์บอนเช่นเดียวกัน
เนี่ยไม่มีสายเลยเห็นไหมไม่
ขนลุกอะผม
อุ้ย
ไม่มีสาย
บอกให้เลยเลือกเลือกมาแต่ละ
ขนลุกจริง
นี่
ที
ก็เลือกคันนี้เหรอ
เข่าอ่อน ดูเฟรมครับคาร์บอนนะครับ ตัวนี้คาร์บอนล้อคาร์บอนแฮนด์คาร์บอนหลักอานคาร์บอนเรียกว่าคาร์บอนแบบ
แล้วหลักอานนี้ปกติคันอื่นน่ะที่ผมเห็นหลักหลักอานก็คนละสีนะเนี่ยที่ผมเห็นนะแต่คันเนี้ยเห็นปะ
ครบ ใช่ครับ อ่า
หลักอานสีเดียวกันเลยผมขอคันนี้เลยอ่ะ
จัด
เอ้า
เราจัดให้เอาเราดูราคากันก่อนได้ดูราคา
ได้ไหมได้ไหม
จริงเหรอ
ก่อนที่เราขาย
อ่ะ
ดูราคาสองหมื่นแปดพันแปดร้อย
อ๋อ
คาร์บอนนะคาร์บอน
เออก็ใช่
ใช่ครับ
ล้อคาร์บอนคาร์บอน
ไงเออ
full เลย
อ่า
โอ้
คันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะครับ
สวย ค่ะอ๋อ
สิบเอ็ด speed นะครับหนึ่งศูนย์ห้า
อุ้ยชิมาโน่เนี่ย
ไม่ต้องลดก็เอาแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับ ระบบดิสเห็นไหมลื่นๆนะครับ
โอ้
ดูล้อหน้านะครับ
โอ้โห
นี่คือไม่มีเสียงนะเงียบเลย
นี่
อ่าดูล้อหลังอ่ะคนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยดูก่อนดูสภาพก่อนละกัน
อ่ะ ดูเลย
อ่า ดูตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับกลับรถให้ดูฝั่งชุดขับ
อ่า
แวบ
ค่ะแวบ
นี่
ครับประมาณนี้โอเค ดูตัวนี้ครับ นี่ครับหนึ่งศูนย์ห้ากิฟนะครับแบบไม่มีรอยถลอก
โทษครับ
โอ้ยใหม่
นะครับ
นี่
กริปจริง
ใช่ครับไม่มีรอยถลอกนะครับตัวนี้
กระโหลกกวงนะ
เออ
ใช่กระโหลกลวงนะครับ ตัวนี้
แย่เข้าไปลองนิ้วติดนะ
ใช่ครับ
<laughs> มันดูด
ใช่ครับ
<laughs> นี่ซ่อนสายนี่ไม่มีไม่มีสายเกี่ยวเลยนะ
โอ้ย
อ่า
ลุ้นเลยอ่ะลุ้นเลยอ่ะ
โอเค พอเห็นเรียบร้อยแล้ว
โอเคไหมคันนี้
อ่ะนี่เราให้ราคาพิเศษท้ายคลิป
อ่า
ค่ะ
แค่ล้ออย่างเดียวเนี่ยเขาขายกันเนี่ยหมื่นห้าแล้วนะ
เฉพาะคู่ล้อนะ
เฉพาะ
ชุดขับเนี่ยหมื่นห้านะครับ
ค่ะ
ผมบอกให้เลยเป็นสามหมื่นละเฟรมเนี่ย
สามหมื่น ยังไม่รวมเฟรม
เฟรมหมื่นหนึ่งแล้วกัน เนี่ยไอแฮนด์เนี่ยผมบอกเลยสี่พันคือแบบมันเกินคุ้มมากๆนะครับคันนี้ผมให้ไป
โอ้ โห
สองหมื่นเจ็ด
โอ้ย
คลิปนี้คลิปเดียว
กรี๊ดโอ้โห
นะครับ
สองหมื่นเจ็ด
ใช่สองหมื่นเจ็ด
เอางั้นนะคันเดียวนะ
โอ้ย
ใช่ถ้า
คันในไม่เกี่ยวคันนี้คันเดียวนะ
ต่างจังหวัดกลัวมาไม่ทันก็แคปหน้าจอแล้ว
แคปเลยรีบแคปเลย
อ่า
ก็
ค่ะนี่รีบแคปเลยนะคะเนี่ย
เอ่อแคปหน้าจอแล้วก็
หมวกด้วย
แล้วก็จัดส่งค่าจัดส่งอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับหกร้อย
อ่า
หกร้อยปกติหกร้อยแล้วก็เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ถ้าจะเอาก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ละกัน
โอ้โหนี่
อ่าแค่ล้อคาร์บอนเฟรมคาร์บอน
รถมีพันแปดนะฮะ
แฮนด์อินทิเกตใครสนใจทักมาแล้วกัน
อืม
ไม่ซีเรียสคันนี้จะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้
โอ
สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้
ย
มีคันเหลือคันเดียว
รีบ
เหลือคันเอาคันเดียว
หรือว่า คันนี้คันนี้คันเอาคันเดียวพอนะ
สวยค่ะ
ใช่ครับหมวกหมวก
หลายคันไม่ไหว
หมวกด้วย
ให้ไปเหมือนเดิมเป็น
ให้
อ่า
ของขวัญแล้วกันครับ
เหมือนเดิม
ค่ะให้ของขวัญ
นะเมื่อกี้เห็นมีสี
ประมาณ
รีบ
ขาวด้วย
รับปีใหม่เลย
นะหมวกสีขาวอยู่นะ
ใช่ใช่หมวกสี
ต้องรีบ
นะนะ
ขาว
แคปหน้าจอเลยนะเนี่ย
ใช่ครับนี่
ค่ะ
โอ้โห
ก็ให้พิเศษไปหนึ่งคันนะครับ
เฮ้ยตาถึงอ่ะ
คันนี้